สวัสดีครับ อยู่กับผมในเล่นเอาจริง โดยสำนักงานศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัยกระทรวงวัฒนธรรม คอนเทนต์บันดาลใจที่พาคุณไปพบกับความพิเศษของความคิดแบบทีเล่นทีจริง ที่กลายเป็นทีเด็ดในชีวิตของใครหลาย ๆ คน
ถ้าเราไม่มาอยู่เราก็ไม่ได้เรียนรู้ เราแค่มาเอาวัตถุดิบแล้วเรากลับมาเรารู้สึกว่าเรายังอินไม่พอเราอยากมาซึมซับอยากมาเสพอยากมาเรียนรู้วิถีชีวิตของคนที่นี่จริงๆว่าเขาทำอะไรอยู่
EP นี้ผมอยู่ที่อำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมาครับ เรามีนัดพูดคุยกับคุณปุ้มณัฐพันธ์ภูลสวัสดิ์คุณว่านประกาศิทธิ์เนตรนคร คู่รักที่อิ่มตัวกับชีวิตเมืองหลวง ตัดสินใจกลับมาบ้าน และก่อตั้งนวยนาดแบรนด์เครื่องหอมงาน Craft แห่งแดนอีสาน
ตอนแรกเรายังไม่รู้หรอกว่าเราจะทำอะไรคือมันต้องเริ่มจากการค้นหาก่อนเราถึงจะเจอ
สวัสดีครับพี่ๆครับสวัสดีครับโอ้โห
สวัสดีครับสวัสดีครับ
กำลังทำอะไรอยู่ครับพี่กำลังเตรียม
ใช่กำลังเตรียมตัวอยู่
ตัวอยู่
ใช่
อันนี้ใช่ไหมครับมา หอม หอมมากเลย นี่นะฮะ โห อันนี้อะไรนะพี่
นี่เป็นหินทรายครับเป็นหินทรายที่เราทำงานกับช่าง
หินทราย
ในชุมชนเงี้ยครับ
ก็จะเป็นส่วนหนึ่งเป็นก็เรียกว่าเป็นผลิตภัณฑ์ของนวยนาด
ครับ
ทั้งหมดเลย ถ้าถามพี่ๆเราว่า ก่อนหน้าที่จะเป็นนวยนาดนะพี่ว่าพี่ปุ้ม ทำอะไรมาก่อนหน้านี้ครับ
ของปุ้มเป็นนักเขียนค่ะทำ สิ่งพิมพ์ทำ magazine แล้วก็ออกมาทำฟรีแลนซ์ให้เอเจนซี่เดียวกับทำเกี่ยวกับสื่อสารทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ครับส่วนผมทำ location หาสถานที่ถ่ายทำหนังโฆษณาครับ
โอ้โห
ครับก็เป็นคนใน production ใช่
นี่อยู่ในสาย production
ครับมาก่อน
แล้วทำไมอะฮะ ทำไมอยู่ๆถึงเปลี่ยน ความคิดแล้วก็ทิ้งทุกอย่างที่นั่น
จริงๆระหว่างตอนที่เราทำงานนะคะเราก็ทำพวกงาน Craft อยู่แล้วทำของใช้เองมาก่อน
อ๋อระหว่างทางที่บอกว่าใช้เองตอนนั้นพี่ปุ้มทำอะไร
ค่ะ ทำสบู่ค่ะเป็นสิ่งที่สนใจในเวลานั้นแล้วเราก็ชอบค่ะ
มาเป็นกี่ปีแล้วครับ
ใช่ค่ะ ประมาณ 2-3 ปีค่ะในช่วงนั้นตอนนั้นเป็นงานอดิเรก
เด็กๆก่อนเป็น hobby ก่อนอะไรเงี้ยครับมาจากการที่แบบมาทำเล่นเสร็จแล้วเอ้ามาคิดชื่อแบรนด์คิดชื่อแบรนด์เสร็จเอาลองดูซิมีที่ไหนลองไปขายดู ก็คือเหมือนเล่นๆอะไรเงี้ยแหละครับก่อนเล่นๆก่อนอะไรเงี้ยครับก็ลองไปก็ได้ผลการตอบรับดีบ้างไม่ดีบ้างแต่เราก็ยังแบบทำต่อไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับ
สนุกไหมครับตอนนั้น
ตอนนั้น สนุกค่ะ
สนุกสนุกตอนนั้นสนุกตอนนี้ก็ยังสนุกอะไรเงี้ยครับมันก็สนุกสนุกคนละแบบ
<laughs> สนุกค่ะแรกๆ
สนุกคนละแบบ
เพราะ
เพราะทุกอย่างมันใหม่มันเริ่มต้นมันได้คิด
ใช่มากมากกว่า เออมันใหม่อะไรเงี้ยมันได้คิดว่าแบบ
เออมัน
อ่ะทำสมมุติทำ สบู่เสร็จต้องมาทำ product อะไรต่อดีนะ
อืม
หลังวันหนึ่งอยากมีชื่อแบรนด์ก็ต้องมานั่งคิดกัน brainstorm กันแล้วเอาชื่ออะไรดีชื่อ A ชื่อ
อืม
B ชื่อ C แปลกๆไม่เอาเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
ครับอันนั้นคือเรื่องราวก่อนหน้าที่จะย้ายมาอยู่ที่นี่แต่ทำไมถึงตัดสินใจที่ย้ายมาอยู่สีคิ้วเลยอ่ะ
ด้วยคอนเซปต์ของนวยนาดที่เราคิดตอนแรกตอนที่เราไปกลับเนี่ยเราก็เอาวัตถุดิบจากที่เนี่ยค่ะแต่ตอนนั้นน่ะ เขาเรียกอะไรฐานทัพการผลิตอะอยู่ที่กรุงเทพแต่วัตถุดิบเอาจากที่นี่ไปทุกครั้งที่เรามาพักผ่อนเราก็จะเอาวัตถุดิบกลับไปด้วยกลับไปทำแล้วตอนนั้นอะเราก็สนุกกับ สิ่งใหม่คือแบรนด์นวยนาดเนี่ยค่ะก็เลยตัดสินใจลองดูงั้นลองมาทำนวยนาดเต็มตัวไหมแล้วก็ย้ายมาอยู่ที่นี่เลยจะได้ทำได้เต็มที่เพราะถ้าเราไม่มาอยู่เราก็ ไม่ได้เรียนรู้ บริบทของพื้นที่ไม่ได้เราแค่มาเอาวัตถุดิบแล้วเรากลับมาเรารู้สึกว่าเรายังอินไม่พอเราอยากมาซึมซับอยากมาอยู่อยากมาเสพอยากมาเรียนรู้วิถีชีวิตของคนที่นี่จริงๆว่าเขาทำอะไรอยู่
อืม
เขาใช้ชีวิตอยู่ไงแล้วเขามีอะไรบ้างที่มันยังไม่มี
อืม
ค่ะแล้วเราก็มาลองดูซิมาอยู่แล้วก็มาลองค้นหาดูว่ามันจะทำอะไรได้อีกนอกจากสบู่กับพวกสกินแคร์ค่ะ
หอมมากอันนี้คือเป็นไส้ไม้
ใช่ค่ะ
ทีเนี้ยผมเคยเห็นแต่อ่ะก็เราก็เห็นแต่ที่เป็นไส้เป็นเชือกเนาะเป็นอะไรทำไมต้องเป็นไม้อะครับคุณปุ้ม
เออ จริงๆมันก็มีเป็นไส้ฝ้ายค่ะด้วยเหมือนกันแต่ว่าที่ปุ้มชอบไส้ไม้อ่ะเพราะว่า เวลาจุดมันจะมีเสียงเหมือน เวลาเรานั่งอยู่หน้าเตาผิงอะค่ะ อากาศเย็นๆแล้วแบบจุดเทียน มีเสียง
อ่า
เบาๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กูดเลย โหนี่กลิ่น
ค่ะ
Sound of Nature
ใช่ค่ะ
พอกลิ่น Sound of Nature มันเหมือนมีทั้งวูดมีทั้งไม้
อืม
มันมีความขืนๆบางอย่างของธรรมชาติที่เราจะได้กลิ่นของธรรมชาติ
ค่ะ
ใช่มันจะเป็นแบบกลิ่นเบา
ค่ะ Sound of Nature เรา ได้ค่ะเรา inspire มาจากเหมือนกลิ่น น้ำค้างหลังฝนตก ตอนเช้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ๆประมาณนั้นประมาณนั้น
ประมาณนั้นให้มันเป็น
ใช่ใช่
อันนี้ใช่
mood นั้น
กลิ่นดินนะครับ
เพราะว่ามันมีกลิ่นดินแล้วมัน feel เหมือนมีกลิ่นหญ้า
หลังฝนตก
เออเหมือนตัดหญ้าเพิ่งตัดอะไรอย่างเงี้ย
คืออย่างเงี้ย คือมันหญ้าเพิ่งตัด
<laughs> ใช่
ค่ะ
ใช่
อืม
ใช่เหมือนหญ้าเพิ่งตัดแต่มัน
อืม
ประมาณ
ละมุนกว่ามัน
อืม
มันก็แบบ
อืม
มีความ mix ของเครื่องหอมบางอย่างที่มันเป็น
ครับ
ค่ะ
base เครื่องหอมอยู่
แต่ว่าถ้า
ได้ค่ะเดี๋ยวคุณแม่ตัด
แรงบันดาลใจก็คือตรงนั้นแหละครับ
อันนั้นเลย
ครับ
อืม
อันนี้กลิ่นชื่อว่าชื่นจิต
ค่ะ
ครับมีกลิ่น
ที่
ชื่นจิตอู้
ชื่อจิต
ที่บอกว่าเป็น signature
ค่ะ
ครับของที่แบรนด์
ของนวยนาดเลย
ใช่เป็นกลิ่นที่ขายดี
ครับ
โห
ค่ะ
เฮ้ยแต่ว่าอันเนี้ย
เป็นกลิ่นที่ขายดี
ใหม่มากอ่ะมันมาจากอะไรอ่ะพี่ปุ้มพี่ว่าน
ค่ะอันนี้จะเป็นมีพวก cedarwood geranium ค่ะอันนี้เราดีไซน์แบบไม่ให้
ใช่เป็นไม้สน
เหมือนคนที่ไม่ได้ชอบกินดอกไม้หรือกลิ่นผลไม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่มันใหม่มาก
นิ่งๆหน่อยครับกิน
ใช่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 
เหมือนแบบ อยากได้ feel สปา
แบบอยากไปอยู่นิ่งๆหรือแบบ
เครมสงบ
นอนๆอะไร
สงบ
อืม
ใช่ใช่ชื่นจิตกลิ่นสงบมาก
ครับ
ค่ะ
มาจากอารมณ์ล้วนๆอ่ะ
ความชอบแล้วกันความชอบใช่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 
ใช่เซตแล้วเราก็ blend
ใช่ไหมถูกไหม
ใช่
ทุกอย่างเริ่มต้นจากความชอบแล้วให้อิสระกับสิ่งที่เราชอบยังไงครับ
ต้องให้อิสระตัวเองด้วยค่ะเปิดต้องให้โอกาสตัวเองพอเราเปิดโอกาสให้ตัวเองก็คือการมาอยู่มาศึกษาพื้นที่มากขึ้น
ได้แล้วจากอันนี้
จากสบู่สกินแคร์มันก็
จะบอกจะกินแค่
เริ่ม
ต้องอันนี้
มาเห็นหินทรายอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็รู้ว่าแบบที่เนี่ยมีช่างหินทรายฝีมือดีๆเยอะ
อืม ครับ
เราก็เลย ลองหยิบ วัสดุมาดูซิมาศึกษาดูว่า ถ้าเราเอามาออกแบบ เป็นอะไรดีให้เข้ากับนวยนาด
ออกแบบ
อันนี้น่าจะเป็นชิ้นแรกที่เราลองทดลองกับช่างคนแรกคือเรา
ขออนุญาตเห็น
ลองกับช่างหลายคนคือไม่ใช่ว่าช่างทุกคนจะทำได้นะคะ
อันนี้เป็นช่างคนแรกๆเลย
ใช่
ใช่
อันนี้คือชิ้นต้นแบบเลย
ชิ้นแรกๆช่างคนแรกๆเลย
เป็นต้นแบบเลยนะฮะอันเนี้ยเป็นต้นแบบของนวยนาดที่เป็นหินทรายเลยอะ ร้านนี้ที่นี่เลย
ค่ะใช่ค่ะ
ก็คือเป็นสถานที่ที่ พี่ปุ้มกับพี่ว่านบอกว่าเป็นผู้ผลิตหินทรายที่ทำอยู่ในที่นวยนาด
ใช่ค่ะอันนี้จะเป็นงานที่ช่างทำช่างแกะสลักหินที่นี่ทำเป็นส่วนใหญ่ค่ะจะเป็นงานชิ้นใหญ่
ครับ
ค่ะ
ที่สีคิ้ว มีหินทรายเยอะมาก
ค่ะ
เราจะเอาหินทรายเนี่ยมาอยู่ใน ผลิตภัณฑ์ของเรา
อือฮึ
ก็คือนวยนาด
ใช่ค่ะ
เป็นจุดเริ่มต้นตรงนั้น กว่าจะได้ชิ้นงานมามันไม่ได้ง่ายเลยครับ1-2 ปีเลยใช่ไหมฮะ อันนี้พี่เกดอยู่นี่เองพี่เกดสวัสดีครับ เดี๋ยววางของก่อนได้พี่ไม่เป็นไรวางของพี่เกดเชิญทางนี้แหละครับพี่เกด เชิญทางนี้ก่อนเลยพี่เกดนี่ฮะ พี่เกียรติที่
ช่างคู่บุญของปุ้มเอง
ช่างคู่บุญของพี่
ใช่ใช่
อันนี้ใช้เวลาในการ พัฒนาและทำให้ได้ตามที่พี่ปุ้มบอกว่านี่แหละใช่เลยเนี่ยนานอยู่เป็นปีใช่ไหม
เป็นปีครับ
ยากไหม
ก็ยากอยู่นะยาก
เคยไปบอกพี่ปุ้มบ้างไหม
ไม่เคยแต่ก็คิดอยู่ในใจว่าจะไม่ทำเลย
โอ้โห
ทำยาก
แล้วคราวนี้พี่ปุ้มทำยังไงพอตอนช่วงนั้นตอนที่พี่เกียรติทำแล้วผลงานออกมาก็ยังบิดเบี้ยวขนาดเจ้าตัวบอกว่า ถอดใจ
เราก็สั่งอีก
อืม
มันก็ยังไม่ได้ใช่งานที่เราต้องการนะคะแต่เราก็สั่งอีกแล้วเหมือนแบบเพื่อให้ช่างได้ฝึกมือให้เข้ามืออะค่ะเราก็สั่งยังสั่งผลิตอยู่เรื่อยๆจนมันพัฒนาแล้วมันมีการเปลี่ยนแปลงทุกครั้ง ที่สั่ง
อืม
จนแบบ อย่างฝาเทียนอย่างมันจะมีตัวต้นแบบเลยอะค่ะคือมันหนามากมันหนาเท่าตัวที่หยดหินนะคะจนตอนนี้มันบางแบบบางมากคือถ้าวางไม่ดีก็แตก <laughs> ทำได้บางมากแล้วเชื่อว่าช่างแถวนี้ไม่น่ามีใครทำได้เท่าพี่เกียรติแล้วเพราะว่ากว่าจะได้ขนาดนั้นมันใช้เวลาใช้ทักษะใช้ประสบการณ์
อืม
เยอะอะค่ะ
ขอบคุณมากเลยพี่เกียรติครับ
ครับ
ขอบคุณนะครับพี่
ครับขอบคุณครับ
นวยนาดเคยเป็นเพียงแค่งานอดิเรก
ครับ
ในชีวิตของพี่ทั้งสองคนแต่วันนี้นวยนาดมาเป็นงานประจำในชีวิตของพี่ทั้งสองคนมันเป็นยังไงบ้างครับพี่กับสิ่งนี้
อืมครับผม มันก็ ยังต้องขอบคุณวันนั้นที่เราเริ่มกล้าที่จะเริ่มต้นณจุดนั้นอะไรเงี้ยครับเพื่อที่ให้มันมีวันเนี้ยเพราะว่าถ้าวันนั้นเราไม่ได้เริ่มต้นนะครับวันนี้มันก็แบบคงไม่ได้เกิดขึ้น ครับ
มีความสุขไหมพี่
มีความสุขครับ ก็มีความสุขตรงนี้ครับ
ผมเชื่อว่าทุกคนก็อยากเป็นแบบนี้เหมือนกันขอคำแนะนำหน่อยครับ ถ้าเราจะเปลี่ยนความชอบให้เป็นอาชีพ
อย่างแรกเลยผมว่าอาจจะต้องเป็นเรื่องของ ต้องยอมตัดใจอะไรบางอย่างอะไรเงี้ยแล้วก็เริ่มต้นมันลงมือทำเริ่มต้นคิดเริ่มต้นแล้วก็ลงมือทำเลยได้ไม่ได้ ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันแต่อย่างน้อยเรามีเป้าหมายไว้คร่าวๆแต่ว่าอาจจะไม่ต้องเตรียมตัวถึงขนาดแบบ พร้อม 100% อ่ะเพราะว่า 100% เราไม่รู้ว่า มันคือแค่ไหนเนาะ เดี๋ยวตัวเราเองอ่ะจะบอกเราเองครับว่าแบบอ่ะเรารู้แล้วว่าแบบเราเราก็พร้อมประมาณนึงแล้วนะ ก็ลองดูเลยครับเริ่มต้นมันแล้วเดี๋ยวมัน อนาคตเดี๋ยวมันจะบอกเราเองครับ
ใน10 ปีที่พี่บอกเมื่อกี้
ครับ
เปลี่ยนจากงานอดิเรกมาเป็นงานประจำในช่วงไทม์ไลน์ในการเดินทางเนี้ยมันมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นไหม
อ๋อมีแน่นอนครับอย่างเช่น หินทรายเนี้ยมันก็เป็น product ที่เรา ลองผิดลองถูกขึ้นมาเหมือนกัน กว่าที่เราจะมาเจอพี่เกียรติเนี่ยเราก็ไปแบบทดลองกับช่างคนอื่นๆเหมือนกันแต่ว่าอาจจะไม่ได้แบบ ซิงก์กันกับเรามากเหมือนพี่เกียรติครับ
4 ปีกับการแก้ปัญหามาตลอดทาง
ครับ
มีเรื่องราวที่ขออนุญาตใช้คำนี้นะฮะมีบางจุดอาจจะเรียกว่าล้มเหลว
ครับ ครับก็มีบ้างครับ
แต่ไม่ล้มเลิก
ครับใช่
ถูกไหมฮะ
ใช่ครับก็ค่อยๆเรียนรู้กันไป
แล้วก็เป็นนวยนาด จนถึงทุกวันนี้ใช่ไหมครับพี่ปุ้ม
ใช่ค่ะ <laughs> แล้วงานที่เราทำมันอาจจะไม่ได้แบบ ยิ่งใหญ่ สร้างโรงงานขนาดนั้นอย่างเงี้ยแต่เราชอบ ชอบที่จะพัฒนาชอบที่จะเขาเรียกอะไรเติบโตที่แบบไม่ได้ขึ้นไปข้างบนน่ะเติบโตแบบเดินทางอ่ะและเห็นอะไรหลายๆอย่างมากกว่าเราเรียกว่าแบบนี้เติบโตคือการเรียนรู้ที่ไม่รู้จบอ่ะ
จริงๆที่เราอยากจะถ่ายทอดภาพนี้เพราะว่าพี่ว่านเขาเดินนำทางเราไปเพื่อจะพาไปตาน้ำใช่ไหมพี่ว่าน
ใช่ครับไปตาน้ำไปน้ำซับ
จะไปตาน้ำแล้วก็พี่ปุ้มเขาเดินตามหลังผมมาผมก็เดินระหว่างพี่ว่านกับพี่ปุ้มแล้วก็พอดีพอเดินมาปุ๊บเนี่ยชาวบ้านที่เนี่ยแบบอ้าวพี่ว่านหวัดดีค่ะพี่ว่านหวัดดีครับพี่ว่านเราก็เลยรู้สึกเฮ้ยนี่เราเดินกับ นักการเมืองท้องถิ่นหรือเปล่าหรือว่ายังไงคือ
เบอร์สองแล้วเลือกด้วย
เบอร์สามเลย
ไม่ใช่
<laughs> เดี๋ยวพี่ว่านไม่ใช่คือกลายเป็นว่าเราก็เลยถามว่าเลยขอแวะคุยหน่อยว่าทำไมแบบรู้จักกันอ๋อไปช่วยงานที่บ้าน
เป็นเพื่อนบ้านกัน
เป็นเพื่อนบ้านกัน
ใช่ครับแต่นี่เขาก็เป็นคน ที่นี่เป็นแบบเกิดที่นี่โตที่นี่อะไรเงี้ยครับ ครับ
บ้านพี่ว่านหอมไหม
หอมค่ะ
หอมใช่ไหมหอมเลยเข้าไปบ้านนี่เขาหอมเลยใช่ไหมบ้านพี่ว่าน
ใช่
โอ้ผมก็ยังชอบเลยบ้านพี่ว่านหอมมากเลยทีเดียว
ใช่เข้าไปหอมมาก
เข้าไปหอมมากนี่ <laughs> ยืนยันฮะอันนี้เนี่ยบริสุทธิ์เลยผมบอกเลยไปเราไปกันเลยดีกว่าขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
อ๋อ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
ใจความสำคัญของพี่ว่านในการนำน้ำของตาน้ำตัวนี้มาเพื่อไปทำสบู่
ใช่ใช่ครับ
นี่คือตาน้ำ
ใช่ครับตอนนี้เป็นตาน้ำ
ใต้ต้นไม้นี่แหละครับ ข้อมูลของคนเฒ่าคนแก่เล่าให้ฟัง
ครับ
ว่ารากเขาแทงลงไปน่าจะไปเจอแหล่งน้ำเป็นบาดาล
ใช่ครับเป็นบาดาล ครับ
พอรากเขาแทงลงไปเสร็จปุ๊บกลายเป็นน้ำก็เลยผุดขึ้นมาตามราก
ใช่ใช่ตามนั้นใช่ครับ
พอละน้ำผุดขึ้นมาก็ไหลขึ้นมาตรงโคนต้น
ใช่ครับ
ทีนี้คำถามเลยพี่ปุ้ม ถ้าอย่างเงี้ยพี่ปุ้มน้ำตรงเนี้ยที่บอกว่าเอาไปทำสบู่ ทำไมอ่ะทำไม มันเป็นไอเดียอะไรหรือเป็น inspire อะไรในการที่แบบเฮ้ยเราเอาน้ำ ของตาน้ำนี่ดีกว่าไปทำสบู่
คือวิถีชีวิตของคนที่เนี่ยค่ะเขาใช้น้ำจากธรรมชาติอยู่แล้วคือ ที่หมู่บ้านนี้ไม่มีระบบน้ำประปาบ้านทุกหลังอ่ะเขาก็จะรองน้ำฝนก็คือใช้น้ำจากฟ้าแล้วก็ ใช้น้ำจากดินก็คือตาน้ำอะค่ะก็เป็นน้ำที่สะอาดที่เขาเอามาใช้อุปโภคบริโภคใช้ในชีวิตประจำวันแล้วพอเรามาอยู่ที่นี่ เราก็เลยได้วัตถุดิบเนี้ย โดยแบบมาใช้ใน product
น้ำจากฟ้าแล้วก็น้ำจากดินฝนตกลงมาคือน้ำจากฟ้าก็ลองเก็บไว้ใช้ในบ้านใช่ไหมฮะ
ค่ะ ใช่ พอหน้าแล้ง
ส่วนหน้าแล้งฝนไม่ตก ก็มาเอาน้ำนี่
ค่ะ ใช่ค่ะ
แนวคิดของนวยนาดคืออะไร
แนวคิดของนวยนาดจริงๆแล้วอ่ะเหมือนเราอยาก หยิบจับวัตถุดิบจากธรรมชาติมาใช้ในแบรนด์อย่างเช่นน้ำซับที่เราเห็นอยู่ข้างหลังอะไรเงี้ยครับแล้วก็เอาน้ำซับตัวเนี้ยมาทำเป็นสบู่ในช่วงที่ มันไม่มีฝนแต่ถ้าเป็นช่วงที่มีฝนแล้วก็ใช้น้ำจากที่เราเป็นน้ำฝนที่เรารองไว้ ต้องคอยแบบสังเกต
อืม
ว่าเราแบบชอบกลิ่นประมาณนี้ตรงเนี้ยมันมีกลิ่นป่ากลิ่นมันเป็นแบบไหนกลิ่นแบบนี้แล้วเราจะเอา
อืม
กลิ่นอะไรมาผสมกับอะไร เราชอบกลิ่นหญ้ากลิ่นดินกลิ่นหญ้าอย่างเงี้ยครับก็เป็นกลิ่น
ครับ ครับ
หญ้ากลิ่นใหม่ๆที่เราแบบ ได้กลิ่นมันก็จะแบบเหม็นเขียวหน่อยแต่ว่าในทาง skincare เนี้ย
อ่า
เราอาจจะไม่ได้แบบเอานี้ไป100%อะไรเงี้ยครับ
อย่างดินพวกนี้ก็จะมีกลิ่นของเขาอยู่แล้ว
ใช่จริงๆก็มีกลิ่น ของธรรมชาติอยู่หมด
อืม
ครับกลิ่นทรายกลิ่นดินกลิ่น
โอ้แล้วพอผสมกัน
หญ้าครับ
เออ ในความเป็นนวยนาดเนี่ยเรามีรูปลักษณ์ในเรื่องของคำว่าอีสานยังไงอะ
เราก็หยิบจับวัตถุดิบจากอีสาน มา ทำด้วยอะไรเงี้ยครับอย่างเช่นหินทรายเราก็ใช้หินจากอีสานก็คือที่นี่ที่เราอยู่อะไรเงี้ยครับแล้วมันจะมีตัว กระติบจิ๋วอะไรเงี้ยครับ
กระติบจิ๋วนี่คือเป็นแพ็กเกจจิ้ง
เป็นแพคเกจจิ้งใช่ใช่ใช่ให้ทางคุณป้าที่
อืม
นครพนมครับเป็นคนสานให้ก็อีสานนั่นนะแล้วก็หยิบจากพวกมันก็จะมีพวก
ครับ
ที่เราเอามาทำสบู่อย่างเช่นครามมีเรามีสบู่ครามก็มี
อืม
ครับสบู่จากใบยะนางครับ
พญานาง
ใบยะนางที่คนอีสานใช้ทำแกงทั่วๆไปนี่แหละครับ
อะไรคือกุญแจ แห่งความสำเร็จของนวยนาดครับ
ผมว่าเราก็อยากสามารถหยิบจับวัตถุดิบใกล้ๆตัวสิ่งที่เราเป็นสิ่งที่เรามีอย่างเช่นหญ้า <laughs> ก็เอามาเป็นกลิ่นได้อะไรเงี้ยครับ
ดิน
ดินก็คือเราก็ไปปรุงมาเป็นกลิ่นได้อะไรเงี้ยครับ
หิน
ใช่อย่างเช่นหินพวกนี้ครับ
นี่หินทรายนี่ฮะนี่
อ่าครับใช่
หินทรายเลย
ก็คือหินทรายเนี่ยอย่างในพื้นที่เนี้ยมันก็จะมีช่างที่เป็นทำหินทรายด้วยเยอะทุกสิ่งทุกอย่างเต็มไปหมดเลยครับเราก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นทรัพยากรที่แบบ สามารถจะเอามาใช้อะไรกับในแบรนด์ได้บ้างอะไรเงี้ยครับเราก็เลยลองดู
มันอาจจะมาจากความชอบแล้วก็ ทำอย่างจริงจัง จากเรื่องเล่นๆนี่แหละ
ครับ
<laughs> กลายเป็นทีเด็ดเลยคราวนี้ฮะ
ครับ
กลายเป็นนวยนาดขึ้นมา ตอนนี้เราอยู่ที่เขื่อนลำตะคองนะครับก็คือมาในโซนนี้ อดไม่ได้จริงๆ
อ่าครับ
ขอมาเห็นแบบ ความเป็นธรรมชาติที่มีทั้งน้ำแล้วก็ต้นไม้หน่อย
อ่าครับ
พอมาผ่านในโซนนี้ครับทุกครั้งเลยก็อยากจะแอบมาเห็นอะไรแบบนี้เหมือนกัน
ครับ
คือตอนนี้อยากจะถามพี่ว่านหนึ่งคำถามเลยฮะเพราะว่าผมเชื่อว่าหลายๆคนก็คงคิดแบบเดียวกันคือถ้าเกิดย้อนกลับไปเนี่ยนะฮะนวยนาดเคยเป็นงานอดิเรก
ใช่ครับ
ของพี่ว่านแล้วก็พี่ปุ้มแต่ณวันนี้เนี่ยเขากลายเป็นงานประจำแล้ว
ใช่ครับ ใช่เป็นอาชีพหลัก ครับ
เป็นยังไงบ้างล่ะทีนี้
เราก็ต้องแบบ ทำให้มันดีที่สุด เราไม่ได้มีกรอบที่ใครมาสร้างกรอบให้เราเราต้องสร้างกรอบขึ้นมาเองเพื่อที่จะแบบให้มันไปในทิศทางนั้นๆครับ
ระหว่างงานประจำที่เราเคยทำ กับวันนี้ก็งานประจำเหมือนกัน
ครับ
ความสุข มันแตกต่างกันขนาดไหน
มันคนละแบบครับงานเก่ามันก็
อืม
มี part ที่มันเป็นสนุก
อืม
งานใหม่มันก็สนุกแต่ว่าในส่วนของเนี้ยมันเป็นเหมือนมันเป็นเจ้าของแบรนด์เองขยันก็ได้มาก <laughs> ขยันน้อยหน่อยก็ได้น้อยหน่อยมันเป็นไปตามนั้นครับกลไกมันไม่ได้ซับซ้อนอะไร
จากเรื่องเล่นๆจากงานอดิเรกก็กลายเป็นอาชีพประจำ
อ่าครับ
ในวันนี้และผมเชื่อว่าอีกหลายคน
ครับ
กำลังอยากจะเปลี่ยนความชอบให้กลายเป็นอาชีพ
ครับ
พี่ว่านมีคำแนะนำไหมครับ
ถ้าเป็นคำแนะนำนะครับถ้ารู้สึกว่าตัวเอง อิ่มตัวกับ งานหนึ่งแล้วอยากจะเริ่มใหม่ ก็ลองดูผมว่าก็ลองดูก็ไม่ได้เสียหายนะครับถ้าคิดว่าโอเคแต่ซึ่งแต่ละคนน่ะ มันก็มีปัจจัยที่แตกต่างกันไปอะเนาะไม่ได้มีอะไรมา การันตีว่าแบบคุณออกมาจากที่หนึ่งมาอีกที่หนึ่งแล้วมันจะแบบ ประสบความสำเร็จหรือไม่ประสบความสำเร็จก็ตามมันก็ต้องอยู่ที่ว่าได้เริ่มหรือเปล่าถ้าคุณคิดแค่ว่ามันได้เริ่มมันโอเคมันก็โอเคแต่ถ้าคิดว่ามันยังไม่ได้เริ่ม แล้วมาทำแล้วมันจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จ อย่างน้อยอ่ะ มันจุดหมายมันคือมันได้เริ่มไปแล้วอย่างน้อยผมว่าแค่ตรงนั้นมันก็น่าจะแบบ โอเคแล้ว ครับ
แค่คิดมันไม่พอ
อ่าครับ
ส่วนตาชั่งของคำที่บอกว่าคุ้มค่าหรือไม่ก็อยู่ที่ตาชั่งของคุณ
อ่าซึ่ง
ว่าตาชั่งของคุณมันอยู่ตรงไหนใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ฉะนั้นคำถามนี้คำตอบก็อยู่ที่พวกคุณแหละครับ อย่างที่พี่ว่านบอก ก็ดีกว่าแค่คิด จากความคิดแบบทีเล่นทีจริงของคุณปุ้มและคุณว่าน วันนี้นวยนาดแบรนด์เครื่องหอมงาน Craft จากแดนอีสานกำลังเป็นที่รู้จักในกลุ่มคนรักสุขภาพและสิ่งแวดล้อมทั้งในประเทศและต่างประเทศ นอกจากความชอบการลงมือทำคือหัวใจสำคัญของความสำเร็จ อย่าปล่อยให้สิ่งที่คุณคิดจะทำเป็นเพียงแค่เจตนานะครับ วันนี้ขอบคุณคุณปุ้มและคุณว่านมากๆครับ แล้วพบกันใหม่ในเล่นเอาจริง EP ต่อไป สวัสดีครับ